สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาพ้อกันอีกแล้วเนาะกับไพ่ยิปซีอีสานเด้อจ้าทาง SB 888 Channel เนาะมื้อนี้กลับมาพ้อกันกับดวงการเงินการงานเดือนมกราคมปี2562เนาะ มื้อนี้เป็นดวงการเงินการงานของคนเกิดปีกุนจ้าคนเกิดปีกุนเนาะ ก็เป็นการเปิดไพ่โดยรวมเนาะพี่น้องบ่แม่นดวงชะตาของผู้ใดผู้หนึ่งแล้วก็เป็นการอ่านไพ่ในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งเนาะบ่ได้ครอบคลุมทุกคำตอบของทุกคนให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งพิจารณาไว้ไปเป็นแนวทางสำหรับเจ้าของนี่ละกับการตัดสินใจในเหตุการณ์ต่างๆเนาะ คนเกิดปีกุน การเงินการงานเนาะพี่น้องได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบกับราชาไม้ ต้องบอกว่าสี่ดาบนี่ที่ผ่านมาอาจจะเมื่อยแน่ เมื่อยเรื่องหยัง มีสามเหรียญที่ผ่านมา สามเหรียญนี่เป็นไพ่ของการประชุมหารือพี่น้อง ไพ่ของการประชุมหารือวางแผนต่อยอดธุรกิจหรือวางแผนงานวางแผนชีวิต เรื่องการเงินการงานของเจ้าของสำหรับคนเฮ็ดงานประจำก็ได้ต้องมีการวางแผนอาจจะวางแผนกับหุ้นส่วนกับหมู่หรือกับแฟนวางแผนว่าสิเฮ็ดจั่งใดจั่งใด ถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจขอแนะนำว่าอาจจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กเด้อพี่น้องควรจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กๆที่ใช้เงินทุนบ่หลายใช้เงินทุนบ่หลายแต่ว่ามีโอกาสที่ผลตอบแทนน่ะจะดีไพ่สามเหรียญเด่นทางจังสั่นถ้าผู้ใดคือจะเฮ็ดธุรกิจนะพี่น้อง แล้วก็ บ่งบอกว่าการเงินอาจบ่น่ามีปัญหาเพราะว่าเฮาวางแผนเรื่องจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่แสดงว่าการเงินก็โอเค ผ่านการตรวจสอบความต้องการเจ้าของมาแล้ว ทบทวนเจ้าของแล้วไพ่ฤาษีนี่ว่าเฮาต้องการสิเฮ็ดหยังจริงๆต้องการสิเฮ็ดหยังจริงๆแล้วก็เป็นช่วงที่หาความรู้เพิ่มเติมนำเพราะสองเหรียญต้องบอกว่าถ้าเรื่องการเงินนี่หมุน เงินมือเป็นระวิ่งอยู่แต่ว่าก็หมุนได้ พี่น้องหมุนได้บ่ได้มีปัญหาถึงอาจจะฝืดๆแหน่จักหน่อยแต่ว่าก็หมุนได้ แล้วก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของงานที่กำลังคิดว่า จะหางานพิเศษเฮ็ดงานพิเศษงานที่สองงานอดิเรกหรืองานสำรองพี่น้องเอามาเฮ็ดเพิ่มเติมบ่แม่นงานเดียวจะเป็นสองงานอัพสองงานขึ้นพี่น้อง จะต้องมาจัดแบ่งเวลาดีๆจัดแบ่งเวลาว่าการสิเฮ็ดงานสองงานสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่เกิดความเสียหาย ไพ่ฤาษีนี่อาจจะถ้าเราจะเฮ็ดงานสองงานอาจจะต้องบอกว่า ต้องหาความรู้เพิ่มเติมนำนะพี่น้อง หาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็เพิ่มความชำนาญในงานที่เราจะเฮ็ดใหม่น่ะ ไอ้พวกงานหลักน่ะเรื่องงานหลักน่ะบ่กังวลดอกเพราะว่างานหลักส่วนใหญ่ก็เฮ็ดมาโดนกันละ เฮ็ดมาโดนแล้วก็จะบ่ค่อยมีปัญหาแต่ว่างานที่จะเฮ็ดใหม่นี่มันต้องมีการหาความรู้เพิ่มเติมเพิ่มทักษะเจ้าของ เฮาสนใจเฮาสิเฮ็ดหยังเฮาต้องรู้จริง ไพ่ฤาษีนี่ บ่งบอกว่าต้องรู้จริงในสิ่งที่สิเฮ็ดเด้พี่น้อง เพราะกำกาบ่ได้เด้อ เพราะกำกาจะมีปัญหาทันทีเลย แล้วก็ มองในอีกแง่หนึ่งอาจจะหมายถึงว่าอาจจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเฮาอยู่ในเรื่องแผนการหรือโครงการของเฮาที่เฮาคิดจะเฮ็ดนี่ มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนำก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าณตอนนี้นี่อย่าฟ้าวลงมือเด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวลงมือ ไพ่บอกว่ารอดูสถานการณ์ซะก่อนรอดูสถานการณ์ มีหาไม้อยู่นำหาไม้อยู่นำอาจจะมีความขัดแย้งกับผู้ที่สิลงมือเฮ็ดนำกันนี่พี่น้องหาไม้ความขัดแย้ง เว้าบ่ถือกันแหม เกิดความบ่ใจกันบ่เข้าใจกันในที่ทำงานหรือระหว่างหุ้นส่วนเฮานี่ที่จะลงเฮ็ดนำกันนี่ มีปัญหาเรื่องการทำงานเป็นทีม หาไม้ ต่างคนต่างเฮ็ดต่างของแข่งของขากันเห็นอยู่บ่นี่มั่วซั่วไปหมดบ่ไปทางเดียวกัน แต่ว่าราชาไม้นี่อาจจะหมายถึงหัวหน้าเฮาก็ได้ เป็นชาวธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนู อาจจะหมายถึงหัวหน้าเฮาเป็นพ่อหรือเป็นผู้ใหญ่ที่เฮานับถือ อาจจะให้ความซอยเหลือเฮาได้ให้คำแนะนำหรือจะเป็นผู้ซอย คลี่คลายปัญหาคอยซอยจัดการเรื่องความบ่เข้าใจกันนี่ก็เป็นไปได้ แล้วก็ ถ้าพูดถึงสถานการณ์ซึ่งอาจจะเป็นตัวเฮาเองเนาะตัวคนเกิดปีกุนเองนี่ต้องบอกว่าอาจจะทุ่มเทให้งานหลายเลยไพ่ใบนี้ ทุ่มเทให้หลายมีแรงผลักดันมีความกระตือรือร้น มีความมุ่งมั่นหลายเลยจุดหมายชัดเจนว่าจะเฮ็ดจังซั่นจังซี่นะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่างานจะยุ่งแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาให้เรื่องส่วนตัว งานเยอะงานเยอะบางคนจะอาจจะหมายถึงว่าได้เลื่อนตำแหน่งนำแต่ว่าเมื่อย ตอนนี้บ่ว่าจะขยับเฮ็ดหยังพี่น้องรอดูสถานการณ์ก่อนรอดูสถานการณ์ เพราะว่าตัวเจ้าของเองยังลังเลอยู่เด้พี่น้องตัวเจ้าของเองยังลังเล อารมณ์ก็บ่มั่นคง มีความรู้สึกว่าบ่ค่อยมีสมาธิตัดสินใจหยังบ่ค่อยได้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอยู่นี่อารมณ์ยังบ่มั่นคงแล้วก็ยังบ่ชัดเจน บ่ชัดเจนว่าเจ้าของสิเฮ็ดจั่งซี้อีหลีอยู่บ่ ยัง เขาฮ้องหือสิใส่คำว่าหยังก็คำว่าบ่ชัดเจนนั่นล่ะเนาะยังลังเลยังตัดสินใจได้บ่คักปานใดอะนะเพราะฉะนั้นอย่าฟ้าวลงมือเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวลงมือ เพราะว่าการที่จะเริ่มเฮ็ดหยังใหม่ๆนี่มัน เฮาก็ต้องให้จังหวะมันดีๆซะก่อนพี่น้องให้จังหวะดีๆซะก่อน อารมณ์เฮาก็ยังบ่อันนั้นความคิดก็ยังบ่ชัดเจนตัดสินใจยังบ่ได้นำตัดสินใจยังบ่ได้ ก็ รอก่อนรอก่อน ไพ่สังฆราชไพ่พระนี่ต้องบอกว่าต้องขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโสพี่น้องขอความช่วยเหลือจากผู้อาวุโส ว่าให้เพิ่นให้คำแนะนำเพราะว่าเฮาอาจจะยังคือกันอะ มีทั้งไพ่พระมีทั้งไพ่ฤาษีพี่น้องต้องบอกว่าเฮามีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออยู่ แล้วก็อีกในแง่มุมหนึ่งต้องบอกว่าบ่ว่าอีหยังที่เฮาจะเฮ็ดพี่น้องงานใหม่หรืองานเก่าหรืออีหยังที่เฮาจะเฮ็ดคิดจะเฮ็ดมีวางแผนนี่ ต้องถูกต้อง ต้องเป็นงานที่ ถูกระเบียบแบบแผน มีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนแบบดั้งเดิมนั่นเด้พี่น้องบ่แม่นแบบหลุดกรอบเด้อขอบอกบ่แม่นงานแบบหลุดกรอบ แบบมีคุณธรรมถูกต้อง ตามแบบไพ่พระน่ะ คือเอาไพ่พระนะพระเพิ่นสิให้เฮาเฮ็ดจั่งใดก็ทุกอย่างก็ต้องถูกต้องมีศีลธรรมเนาะถูกต้องตามทำนองคองธรรมทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาจะเฮ็ด มันจึงจะสำเร็จ แล้วก็ ต้องมีความยุติธรรมด้วยนะให้เฮ็ดแต่สิ่งถูกต้องบาดนี้พี่น้องต้องยุติธรรมแล้วก็ต้องมีความสมดุลต้องจัดสมดุลเรื่องงานเฮาให้ได้พี่น้อง บ่ว่าจะเฮ็ดหยังงานสองอย่างจะสองอย่างหรือสามอย่าง อย่าให้มันเสียหายกับอันใดอันหนึ่งอย่าทุ่มเทไปอันใดอันหนึ่งหลายเกินไป ถ้าสมมุติว่า ถ้าเฮาไปทุ่มเทให้งานที่สอง งานหลักเฮามีสิทธิ์ว่างานหลักจะมีปัญหาถ้างานหลักมีปัญหาก็คือเสียสมดุล ตาชั่งนี่สิบ่เที่ยงขึ้นมาทันทีเสียสมดุลแล้วก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาให้เฮาต้องได้มานั่งแก้กัน ต้องใช้เหตุผลหลายๆพี่น้องใช้เหตุผลใช้ความยุติธรรมนี่ล่ะระมัดระวังเรื่องนี้ทุกอย่างต้องสมดุลในชีวิต สมดุลบ่ว่างานหรือบ่ว่าเงิน ถ้าพูดเรื่องเงินนี่ก็รายรับรายจ่ายก็ต้องสมดุลคือกันไพ่ใบนี้พี่น้อง ก็รับก็อาจจะเป็นกันด้วยความมันที่มันบ่สมดุลนั่นล่ะเนาะรายรับหน่อยรายจ่ายหลายก็เลยต้องการหาเพิ่มเติมก็เลยได้คิดหน้าคิดหลังอยู่นี่ล่ะ เพื่อที่จะให้รายได้มันเพิ่มขึ้นเนาะให้มันสมดุล แต่ว่ากันนี่ล่ะพี่น้องก็ค่อยๆจัดแจงไป อย่างน้อยๆเฮามีไพ่พระไพ่ฤาษีขึ้น ไพ่หัวหน้าเจ้านายอาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมามีแต่ผู้ซอยเหลือ ไปหาไผก็สิได้รับคำแนะนำที่ดีๆมาแต่ว่าช่วงนี้ต้องรอซะก่อน นอกจากสี่ดาบได้สี่ถ้วยนำสรุป สี่ถ้วยนี่ก็ยังบ่ตัดสินใจหยังคือกันพี่น้องสี่ถ้วยนี่ต้องรอซะก่อนเพราะว่าเลือกบ่ได้ คิดหลายเลือกบ่ได้ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อน กำลังบ่พอใจทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เดี๋ยวนี้ไพ่สี่ถ้วยต้องบอกว่าความรู้สึกน่ะบ่พอใจพี่น้อง เพราะไพ่ถ้วยเป็นไพ่ความรู้สึกเด้ไพ่ถ้วยความรู้สึก อันนี้ไพ่ดาบน่ะอุปสรรค มันมีอุปสรรคอยู่ยังขยับเฮ็ดหยังบ่ได้ สิฟ้าวลูกก็ถูกแทงเลยแล้วต้องอยู่ซื่อๆซะก่อนไพ่ใบนี้ความรู้สึกยังบ่พอใจหงุดหงิด เบื่ออาจจะเบื่อปัญหาเนาะมันเฮ็ดหยังบ่ได้ก็เบื่อตัว เบื่อแล้วก็บ่พอใจงานที่เจ้าของเฮ็ดนำแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของเข้ากับผู้อื่นบ่ได้ พอมีปัญหาในที่ทำงานเว้ากันบ่เข้ากันแล้วก็เบื่อ เข้ากับหมู่ยาก เข้ากับหมู่ยาก เฮาต้องปรับทัศนคติใหม่พี่น้อง เฮาบ่แม่นว่าเฮาคิดจั่งซี้แล้วมันสิเป็นสิ่งที่ดีแล้ว เฮาต้องปรับเนาะพี่น้องเนาะ ต้องปรับ เพราะว่าไอ้ความรู้สึกเบื่อของเฮานี่ล่ะ แล้วก็บ่พอใจหงุดหงิดของเฮานี่ มันจะเฮ็ดให้เฮามีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพราะว่ามันบ่แม่นว่าเฮาอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านโคโลอยู่เนาะ จั่งซี้สิหงุดหงิดก็หงุดหงิดใส่เจ้าของโลด บ่มีหยังเกิดขึ้น เฮาเฮ็ดงานร่วมกับผู้อื่น เพราะฉะนั้นต้องปรับทัศนคติ ปรับทัศนคติใหม่ พยายามตั้งสติ แล้วก็เฮ็ดให้เจ้าของกระตือรือร้นขึ้นมา แล้วก็คิดนี่ละ คือเฮาเว้ากันมานี่ ทุกอย่างต้องมีความสมดุลกับปรับ แล้วก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ซะ แต่ว่าก็ถ้าอยากพักก็พักซะก่อน เพราะว่าไพ่ก็ว่าให้พักอยู่ แต่ว่าพักแล้วก็ต้องไตร่ตรองเด้อพี่น้องเด้อ คิดว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด ถามตัวเองไว้ว่าเฮาต้องการหยังกันแน่ แล้วก็พยายามไปให้ถึงจุดนั้น บ่แม่นนั่งอยู่ซื่อๆงานบ่สำเร็จเด้อ นั่งอยู่ซื่อๆแล้วบ่มีความสุขอีกต่างหาก ถ้านั่งซื่อๆแล้วมีความสุขน่ะนั่งโลด แต่นี่นั่งอยู่ซื่อๆก็มาเบื่อมาหงุดหงิด มันบ่ดี เฮาต้องปรับพี่น้อง อ่ะ ไพ่ก็แนะนำประมาณนี้เด้อพี่น้อง แนะนำประมาณนี้คร่าวๆสำหรับคนเกิดปีกุน การเงินการงานเดือนมกราคมเนาะ ก็เบิ่งแล้วก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้อง อาจจะบ่ครอบคลุมสำหรับทุกคน กับบ่ได้ครอบคลุมทุกคำตอบก็ให้เบิ่งเป็นแนวทาง คือสิมีประโยชน์แหน่อยู่ดอกสำหรับพี่น้องเฮาก็ได้ที่ได้เข้ามาเบิ่งมาชมกันเนาะ เอ้า เป็นกำลังใจให้คนเกิดปีกุนสู่ผู้สู่คนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็มื้อนี้ต้องขอลาไปก่อน มื้อหน้าค่อยกลับมาพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สวัสดีจ้า